สวนทุเรียนจังหวัดระยอง ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวย เป็นสวนทุเรียนแปลงเล็กนะครับ อยู่ในชุมชน หมู่บ้าน ไม่เปลี่ยว ไม่แออัด ไม่วุ่นวาย เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการสวนทุเรียนอยู่ในชุมชนนะครับ ต้องการบ้านสวน บ้านพักวัยเกษียณแปลงเล็กๆนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบ เนื้อที่ตามเอกสารนะครับ สองไร่สามงาน เก้าสิบแปด ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ มีทุเรียนอายุ สี่ ปี ห้า ปี ห้าสิบสี่ ต้นนะครับ ปีนี้ให้ผลผลิตแล้วเป็นบางต้น ราคาขายนะครับ ยกแปลง สี่ล้านสามแสนบาท ส่วนราคาท่านก็ยังสามารถที่จะต่อรองกับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้อีกนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจ สามารถที่จะเข้ามาชมสวนทุเรียน เข้ามาชมพื้นที่จริงได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ ต้นทุเรียนแต่ละต้นก็สวยสมบูรณ์งามทุกต้นนะครับ นอกจากต้นทุเรียนแล้วก็ยังมีต้นไม้อื่นที่ปลูกแซมไว้ในสวนทุเรียน ต้นไม้แต่ละต้นสวยๆงามๆนะครับ ดินดีน้ำดี โคกทุเรียนแต่ละโคกก็โคกใหญ่ๆ ระบบน้ำระบบไฟ ท่านเจ้าของสวนท่านก็ได้ติดตั้งไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรนะครับ เป็นน้ำบาดาล ในสวนของเราท่านเจ้าของสวนได้เจาะบาดาลไว้หนึ่งบ่อ ไว้สำหรับทำการเกษตรรดต้นทุเรียนนะครับ มีน้ำใช้เพียงพอได้ตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน น้ำในบ่อไม่เคยแห้งนะครับ ในสวนทุเรียนของเรานะครับ นอกจากต้นทุเรียนแล้วนะครับ ก็ยังมีบ้านพัก เป็นบ้านปูนชั้นเดียวหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านเก่าๆ ท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านไม่ได้ขายบ้านนะครับ ท่านบอกว่าบ้านหลังนี้ยกให้ฟรี ท่านขายแต่สวนทุเรียนนะครับ บ้านหลังนี้เก่ามาก ถ้าหากท่านใดซื้อสวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ ท่านต้องซ่อมแซมรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ หรือจะทุบบ้านทิ้งเพื่อปลูกสร้างใหม่ก็ได้นะครับส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ตอนนี้ทางทีมงานของเรากำลังขับรถอยู่บนถนนสี่เลน ถนนสี่เลนเส้นนี้แยกมาจากถนนสุขุมวิทเข้ามาหาสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ สิบ กิโลนะครับ แยกจากถนนสี่เลนเข้าไปหาสวนทุเรียนของเราก็ประมาณ สองร้อย เมตร ทางทีมงานของเราอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพการเดินทางนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเริ่มเดินทางจากถนนสี่เลนเส้นนี้นะครับ เข้าไปดูสวนทุเรียนของเรา ให้ท่านได้เห็นเส้นทางการเดินทางนะครับ แยกจากถนนสี่เลน เข้ามาก็เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะขนาดใหญ่ รถสวนกันได้อย่างสบายนะครับ ก็จะผ่านชุมชนหมู่บ้าน ผ่านบ้านเพื่อนบ้าน สองฝั่งถนนก็จะเป็นสวนยางพารา สวนผลไม้ ตอนนี้เราวิ่งมาทางถนนสี่เลน ทางด้านหลังนะครับ ถ้าเราวิ่งออกไปทางด้านหน้านะครับ เลยสวนทุเรียนของเราก็จะเป็นถนนสี่แยก เข้าออกได้หลายเส้นทาง ก็จะผ่านชุมชนหมู่บ้าน ร้านค้า ร้านอาหารนะครับ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียน ไม่เปลี่ยวไม่แออัดนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้บ้านพัก บ้านสวน สวนทุเรียนที่อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้านนะครับ เป็นบ้านพักวัยเกษียณ ตอนนี้เรามาถึงสวนทุเรียนของเราแล้วนะครับ อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายติดถนนเส้นนี้นะครับ มีบ้านพัก เป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ทางทีมงานของเราจะขับรถพาท่านผู้ชมไปดูเส้นทางก่อนนะครับ เส้นทางทางนี้ขับมาผ่านสวนทุเรียนของเราก็จะออกไปได้หลายเส้นทาง เป็นชุมชนหมู่บ้านใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้สวนทุเรียนที่ติดถนน สามารถที่จะทำร้านค้าร้านอาหารร้านกาแฟได้เลยนะครับ เป็นชุมชนใหญ่ การค้าขายดีแน่นอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกทางทีมงานของเราก็จะกลับรถตรงนี้นะครับ เราจะย้อนกลับไปดูสวนทุเรียนกันอีกครั้งหนึ่ง ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนสวนนี้ นัดดูสวนทุเรียนกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกการกดไลค์ทุกการกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทางทีมงานของเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ